สวัสดีค่ะ หากคุณกำลังป่วย ให้ทำสามสิ่งนี้ หนึ่ง ตื่นเช้ามา หากคุณยังมีลมหายใจ ให้คุณขอบคุณ ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณร่างกายของเรา ที่ยังมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกหนึ่งวัน สอง ให้คุณนำมือสัมผัส ในบริเวณที่เจ็บป่วยตรงนั้น พูดกับเขา และแผ่เมตตาให้เขา สาม เมื่อคุณรับประทานอาหารเข้าปาก ให้พิจารณา ถามตัวเองว่า สิ่งนี้คุณรับประทานได้ไหม มันจะทำให้ร่างกายของคุณดีขึ้นไหม จากประสบการณ์จริงจากป้า Aiko ขอบคุณค่ะ